วันนี้คุณจะได้ของทั้งหมด
ค่ะ
สิบเอ็ด ชิ้น อย่างแรกเลยก็คือ face serum นางงามขายดิบขายดีมากขายดีจนของแทบจะหมดแล้ว
อืม
จุดเด่นของเขาก็คือมีโบท็อกหรือเปปไทด์แปดจากสเปนนะฮะตัวนี้จะช่วย
ค่ะ
lifting หน้า ใครที่หน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้าคล้อยหน้าย้อยลงมานะครับ คุณทาทั่วใบหน้าและรอบดวงตา วันละ สอง ครั้งเช้าและเย็นนะครับ หลังอาบน้ำหน้าสะอาดนะครับ รับรองได้ว่า <clears throat> หน้าของคุณนั้น จะแลดูตึงกระชับขึ้น โดยเฉพาะคนที่หน้าคล้อยหน้าย้อยมุมปากตกอะไรใด
อ๋อ ค่ะ
ๆ ทั้งสิ้น บอกเลยครับว่าเราจดทะเบียนเป็น lifting นะครับ
อืม
เรายืนยันได้ว่าเราเป็นตัวช่วย lifting อย่างเห็นได้ชัดเจน
อื ม
และ whitening มาจาก บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ตัวนี้ใครหน้าที่แบบมีจุดด่างดำต่างๆ
ค่ะ
บอกเลยลาได้เลย อันนี้จะสว่างกระจ่างเนียนใสนะ เป็นหลอดสุญญากาศครั้งละหนึ่ง drop ใหญ่ๆ ทาทั่วบริเวณใบหน้าเวลาทากรุณาตบนิดนึงนะครับ เพราะว่าโบท็อกต้องการที่จะแบบมีแรงสัมผัสเพื่อให้เลือดนั้นมาเลี้ยงบริเวณเส้นเลือดฝอยด้านนอกของผิวหนัง
อ๋อ ค่ะ อืม
นะฮะมันจะได้ทำปฏิกิริยาและลิฟต์ทันตาเห็นเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนั้นยังมีวิตามินซีเข้มข้นด้วยจากญี่ปุ่น
โอ้โฮ ค่ะ
นะนี่คือสินค้าตัวแรกนะครับ
ตัวแรกนี้นะ
สี่ร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เราจัดไป ห้า หลอด ห้า หลอด สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่วันนี้เหลือมาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
บาทของที่ผมกำลังจะบอกไปนี่คือของแถมที่เหลือนะฟังของแถมชิ้นแรก
มีของแถมเหรอคะ?
Next Serum เซรั่มทาคอใครที่คอเหี่ยวคอย่นคอมีเหนียงนะครับ
ค่ะ
มันจะแลดูเลือนลางหายไป
อื ม
ตัวนี้มีสารสกัดจากดอกเอเดลไวส์มีผลชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ว่าเป็นตัวลดเหนียงจากประเทศฝรั่งเศส และมีผลชัดเจนใคร Google Search ดูได้ ใครที่มีเหนียงยื่นๆยาวๆ คอเหี่ยวๆย่นๆนะครับกรุณาแต่ครับผมบอกเลยครับ
ค่ะ
ใช้ติดต่อกัน สาม วันคุณจะรู้สึกว่าเหนียงคุณหายไปไหนก็ไม่รู้
อืม
นะครับ นอกจากนั้นคุณยังสามารถใช้กับรอบดวงตาได้ด้วยหลังจากใช้ face serum รอบดวงตา ตัวนี้ใครที่ตาบวมตาย้อยตาคล้อย
ค่ะ
ใช้แฉะๆนิดนึงนะครับ เพิ่มปริมาณนิดนึง คุณตบใต้ดวงตานะครับ แล้วคุณก็อัดนะฮะรอยย้อยมันกลับคืนขึ้นไป
กดลงไปค่ะ
รับรองได้ว่าคุณขยี้หางตา ตีนกาของคุณจะแลดูเลือนลางหายไป และตาคุณจะกระชับกลับเข้าเบ้าตา
โอ้โฮ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับพูดง่ายๆเหนียงหายนะแก้มที่ตกย้อยหายและก็ใต้ตาบวมๆหายไป
ค่ะ โอ้โฮ ได้หลายส่วน
แปดร้อยเก้าสิบ บาทใช้ได้ประมาณ สอง เดือน
ค่ะ
วันนี้เราแถมให้ สาม หลอดครับ
ฮะ
นอกจากนั้นยังไม่หมดครับ
ยังเหรอคะ?
นี่ฮะยาสีฟันนางงามสารสกัดจากนำเข้าจากประเทศเยอรมนีเป็นสารขัดฟันมาตรฐานสูงมาก
ว้าว ค่ะ
และดอกเกลือจากประเทศฝรั่งเศสนะครับช่วยดูแลทั้งฟันและเหงือกครับ
อา
ที่สำคัญที่สุดฟันของคุณจะสะอาดสว่างกระจ่างเนียนใสเป็นพรีเมียมนะครับ
ค่ะ
หลอดเป็นลักษณะของ cosmetic หยดสุดท้ายยังไม่บุบไม่สลายเลยนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราเน้นคุณภาพทุกอย่างหลอดละ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้ก็แถมให้
ค่ะ
และยังไม่ลืมนะครับเซรั่มรักแร้นางงามนะฮะใครที่รักแร้ดำๆนะฮะมันจะได้ลาจากความดำตุ่มหนังกงหนังไก่หนึ่งซองแบบนี้ใช้ได้หนึ่งเดือนนะครับ
ยัง ค่ะ
อันนี้ก็แถมให้อีกหนึ่งชิ้น
อืม
และชิ้นล่าสุดนะครับของจริงยังไม่ออกจะออกวันที่
อันนี้คือ
ยี่สิบ นี้นะครับ
ฮะ
อันนี้คือ tester แต่ในปริมาณที่มากคุณใช้ได้ประมาณ หนึ่ง เดือน
ค่ะ
กันแดดนางงามเอส พี เอฟบวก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 
อุ๊ย
ห้าสิบ เป็นกันแดดยี่ห้อแรกที่ใส่โบท็อกนะฮะเปปไทด์แปดจากสเปนเข้าไปด้วยเพื่อให้ตึงกระชับทั้งวัน
ค่ะอ้อ
และใส่ บี สาม จากสวิตเซอร์แลนด์ นอกจากว่าเป็นกันแดดแล้วยังเป็น lifting and whitening ด้วย
ค่ะ บำรุงด้วย
อันนี้แถมให้คุณจะเป็นคนแรกที่ได้ วันนี้บอกเลยนะครับ ของแถมมูลค่าประมาณ สามพันห้าร้อย บาท